ขอต้อนรับนิสิตใหม่สู่ชิส มหาวิทยาลัย ที่ที่เราคาดหวัง สิ่งที่เกินคาดคิดได้
เธอตัวเขียว
นั่นสินะ
คุณ
เอลฟาบา
เธอไปอยู่ที่ห้องคุณกลินดานะ
เดี๋ยว
อ๋อฉันเหลือที่ไว้ให้เธอด้วยนะ
แบ่งห้องแบบนี้แฟร์เหรอ
ไม่แฟร์เลย เขาสัญญาจะให้ฉันอยู่ห้องสวีทส่วนตัว แต่ขอบคุณนะที่เป็นห่วง
คุณอาจเห็นแล้วว่าผมเป็นหนึ่งในสัตว์รุ่นสุดท้ายที่เป็นศาสตราจารย์ที่ชิส ในสมัยอดีตชีวิตในออสแตกต่างไปจากนี้
ต้องมีใครสักคนแจ้งพ่อมดว่าตอนนี้พวกสัตว์กำลังลำบาก เราถึงต้องมีจอมพ่อมด เพราะว่าไม่มีใคร
อะไรเหรอ
ไม่มีใครควรถูกหัวเราะเยาะถูกเหยียดหยาม หรือถูกกดให้เงียบ
ทั้งหมดเป็นฝีมือของเธอ เธอทำได้ยังไง
บางคนแค่เกิดมาแตกต่าง พ่อมดมหัศจรรย์แห่งออส เรียกคุณเข้าพบในเมืองมรกตมากับฉันสิ
จะไปได้ไงก็นี่โอกาสของเธอ เธอไปก็ไป เธอต้องทำได้ เธอทำได้ ทุกทุกๆอย่าง
ข้าคือออส ผู้ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม
มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นในออส
วิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความสามัคคีคือสร้างศัตรู ให้พวกเขา
คุณไม่ได้มีพลังเวท
ฉันถึงต้องพึ่งเธอ จับนางมาให้ข้า
เรื่องนี้มันใหญ่เกินเรามาก
ฉันไม่ได้กลัวไอ้พ่อมดต่างหากที่ต้องกลัวฉัน
วิคเค็ด 21 พฤศจิกายนในโรงภาพยนตร์.